เออ เลยไปเลย ยาวๆ ยาวๆ โอ้ มันบ่เกินเนื้อมือมึงดอก ส่ำนี่ มันบ่ขนามือดอก
ระคายเคือง
เยอะ <laughs> ระคายเคืองอยู่ติ เอ้า ก็อยู่กับบักสิงห์ครับ ได้จักไร่แล้ว 2 ไร่
สองบิ่ง
สองบิ่งนี่ โอ้ ไม่ได้เจอโดนเลย
เสียเนาะ
โอ้ หันรถเสีย เป็นหยังก็ว่า
ตะแกรงขาด
<laughs> คือขาดวะ มึงจวดพ้นเหรอวะ
รถมันแรง
ฮะ แรง รถมันแรงเอาดิ ปีนี้ได้จักไร่แล้วเนี่ย
บ่ทันฮู้เลย
ได้หลายแล้วบ่
ประมาณ ได้บ่หลายดอกปีนี้
พอ 100 ไป 200
ได้บ่หลายดอกปีนี้
เดี๋ยวว่า เป็นยังวะ เขาเอาไปกินหมดบ่
รถเสียดู
อ๋อ อีกคันหนึ่งไปพุ่นนะ
คันหนึ่งมามื้ออื่น
มามื้ออื่น ไปร้อยเอ็ด เอาหมดแล้วบ่ อันนี้ยังมาเต็มอุ้มมาสิ
เดี๋ยว
ไปนะครับ ไปกับสิงห์นะครับ โอ้
ไปไหน
ไปน้ำหน่อยเนาะ ว่าตก โอ้ มึงอย่าจวดตัว
เอา
โอ้ สายจวดมาเลย ไปจวดก็จวด อย่าว่าตกเลย ข้าวแพงปานนั้นบ่ จมนะมึง
จมแล้ว
โอ้โห ขาแรงครับ ขึ้นได้เนี่ย เอา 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 โอ้ย อย่าว่าติดเอาไว้ เดี๋ยวลงก่อน โอ้ เรียบร้อยแล้วบักสิงห์ เอา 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 มันจะจมเลยนี่ ฮะ มันจะจมเลยนะ ไป เอา โอ้ย สุดได้เนี่ย เรียบร้อยเลย
ไม้ หาใหม่
อิหยังเนี่ย มาถ่ายก็อยากติดให้กูเบิ่งอีก เอา
เอาไปใส่ไปสั้นๆ
โอ้ สิงเอ้ย <laughs> อันนี้ไม่เน้นเกี่ยวเน้นทำคอนเทนต์
ทำคอนเทนต์แล้วสิงมึงเหรอ
เด้อ เน้นทำคอนเทนต์ครับ <laughs> บอกสิงสายจม ขับพวกล้อก็จมขับรถเกี่ยวก็จมอีกโอ้ย ตายตายตาย <laughs>
แต่บางทีเกรด มัดกายพวกเรา
อ๋อพี่มีมาแมคโคร
โอ้ยเป็นทาง
มา ถึงหน้าหลอกเราบอกสิงมึง
แต่มันว่านั่นดอกมันบิดแค่เพาะเว้ย
ฮะ
เป็นมันสุกรอมสิ ครับดินล่างแข็ง แต่พอดีดันมาใส่ไอ้ที่มันเป็นหลุมอ่ะ เดี๋ยวเอามาเฮ็ดทางอย่างนี้
เอามูนี่แหละเนาะข้างๆมูเนี่ย
แม่น
นี่เนี่ยแถวข้างๆนี่แม่นหมดเลยนี่
นี่แหละ ทางมาใส่นี่
ปุ่นกับทางปุ่นเนาะ
แม่น
นี่แถบนี่แหละนี่
รถลามันไม่น่าจะนั่น จะดิ้นแข็ง
มันลื่นเฉยๆข้างล่างยังแข็งเลยแหละ
โอ้ ตัดใหม่มาแล้ว เอาสูตรได้นะ โอ้ขับพวกล้อไอ้จม
นอนมึงละ
ขับรถเกี่ยวก็ไม่จมอีก
นอนมึงละ
ย้อนกูหยัง
แก้วดิสิงของแก้วอ่ะ
พี่ไม่เมาอยู่ว่าหันเอง
ว่าหยัง
บอกว่าขับรถเกียวไปจมเนาะ
เมาเป็นล่างพอดีเลยอ่ะ
ฮะ ว่างานรถกับพังอันนี้ก็ไม่จมอีกเอา
เดี๋ยวซ่อมเสร็จครับ เรียบร้อย
เออ
หญิงสายจมตัวนี้สมฉายาอีกว่า
<laughs>
สาวว่าจะไม่จมเงินปี
เดี๋ยวอ่ะ มึงผ่านแล้ว ไม่จมมึงจมให้กูเห็นนี่อู้
ฉายาสิงสายจมครับ
เอา
กันบ่พังก็จมกันบ่จมก็พัง
อันนี้ติดน้ำลายซื่อๆเหรอวะแม่นวะ <laughs> ติดน้ำลายเฉยๆ
DC70G ครับ คันแรงของเจ้าสิงสายจม
<laughs> เอา ไม่ยากไม่ยาก
เอาตัวหน่อยเกียบไปเรื่อยๆ
ทำยังไงเลยใช้มันรับละ
เอาเต็มสูบเลยนะเพื่อน อันนี้ยัดไม้กันครับ
จานนี้ เห็นกล้องมาเยอะครับทำคอนเทนต์เฉยๆนี่สิ
<laughs> ทำคอนเทนต์
มันมาสิ
เน้นทำคอนเทนต์เนาะ
คอนเทนต์ยูทูบกับบ่แล้วงานให้เขาดิ
<laughs> เพิ่งเกี่ยวได้สองไห้หนึ่ง เอา
เดี๋ยวจะไปไก่มีดนะแซม
ดูครับ มันโมโหได้ไหม
โอ้โหเนาะมึงเอาอ่ะ
ฟาดเอาได้เนาะ ฮะ เดี๋ยวมันจะฟาดเอา ประสบการณ์ล้วนๆมันมีประสบการณ์มาหลายปีแล้วบ่ยากหรอกสมัย
เคยยากดอกจริงอ่ะ
เออ
แต่ว่าจมทุกเทีย
<laughs> จะจบสักที เอา บ่ยากบ่ยากเอา โอ้คุณ เอ้ยเบาๆเบาๆโอ้โอ้ เอาจังไดเนี่ย
ไปหน้าไหม
ไปเลย เดินหน้าไปเลย บ่ขึ้นวะ ต้องขุดออกสิง
เองต้องเอาอีเขียวมาบ่นี่
ฮะ
เขียวที่บ้านนะ
เราไม่ได้กินมันหรอก
โย่ ว่าได้กินมาดิเอา
ไปเอาแล้วดิ
ยาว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 
<laughs> เรียบร้อยเลยครับ บักสิงหน่อย
ล่างแข็งครับ
นู่นนู่น
เพราะว่าเรา อันนั้นเอามาตัดทาง
เอาลองเบิ้ง ฝีมือขั้นเทพอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงเอา ไปเลย เออไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเมื่อยเลยนี่
นี่ไม่วะ
ใส่น้ำใส่หลัง
ใส่หน้า
ไอ้พวกอึดดอกเสียงเนี่ย
ยกให้มันดีตัวขึ้นกูนะ
เออ เอาตอนนี้ก็ เลาะแข้งหัวแล้วครับ ไม้ไม่พอเอาแข้งหัวพี่มิมก่อน พุ่นขันพ่อกับเสากระท่อมเด้อ
เสากระท่อมก็ได้เด้อเสียง
เออเพิ่นว่าเสากระท่อมก็เอาเลย <laughs> ไม่ยาก มันบ่ เกินเนื้อมือมึงดอกซ้ำนี่มันว่าข้างหน้ามือดอก
ระคายเครื่อง
เยอะ <laughs> ระคายเครื่องอยู่ติ เอา
ปีที่แล้วก็บวกนี่เอง
เหี้ยว่ะปีที่แล้วก็มาเกี่ยวอยู่นี่บ่บวกนี่บ่ เหี้ยว่ะมึงก็บ่จื้อบ่จำเนาะ
ปีที่แล้วมันมีน้ำ
อ๋อ
ปีที่แล้วมันไม่ได้
อ๋อ
ทิมยังไงเลยดิม
ผมนี่
ปีนี้มันเหนียวเนาะ เอาหยัดใหม่กันครับพี่น้อง
โอ้ยตายจริงเอ้ยไม่เขาสิยั่งบ่บัดนี้
<laughs> กูว่าได้เอาเสาไอ้กระท่อมมันแท้ๆเออ
โอ้ยข้างแบบตัวผม
<laughs> ตอนนี้หายไปเครื่องนึงแล้ว
ไปเบิดแท้แล้วบัดนี้
บ่เป็นหยังเจ้าของหน้าเอ้ยเจ้าของอันนั้นอนุญาตแล้ว บ่ยาก
มามามา ค่าลูกเดียว
เออเต็มกำลังเด้อ <laughs> เอิ้นเอาโอ้ไปเลยไปเลยไปเลย เอาเหรอ อ๋อสำนีก่อนบ่
อ๋อจะถอยหลังวะ ทำไมเดินหน้าเบี่ยงไปนู่นเลยอ่ะเอง
ไม่ไป
เบี่ยงเงี้ยมันเหนียวมันเหนียว
ไม่ไป นี่ไอ้ตัวลงลอยกับ
อือหือ
เอา เต็มสปีดนะเสียง
<laughs> เออเบิ่งมันเร่งเครื่องกับพ่อละ
ไป
เออไปเลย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  โอ้ยจวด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  โอ้ไปอีกวะ อย่าว่าติดอยู่นี่อีก
พุดใหม่ไปผู้ใดเลยวะ
เนี่ยมันคือจะลมไปเรื่อยเลยวะ มึงเกี่ยวอยู่นี่มัดห้องคือว่าเห็นเป็นหยัง
จริงๆเดินหนาวไหม
จังได
แล้วพุ่งไปอย่าไปหยุดนะเมื่อกี้หยุดมันนั่นเลย
มันอันนี้มันลงเร็ว
บอก
มันพุดใหม่คือมันลงต่อเลย
เดินหนาวไหมก่อนนะ เดินหน้ามาแล้วจะหนุนหลังเดินหน้ามาไหม
มันดูไป
พุ่งไปเลยเดี๋ยว เออ ไปเลย เออนั่น ไปโลด ไปได้ปะล่ะ
คุณนี่นะ
เออขึ้นนี่แหละน่าจะขึ้นได้อยู่มั้งพุทธเอาโลด
เชื่อนะเสียงนี่แหละ
ลอยมัน
มันหมดแล้วนี่
ฮะลอยมันเหรอ
กดข้างหน้าอีก เอา
อย่าหยุดเด้อพี่
ยาวๆเลย
เอาแบบพี่
ไปไหม
ไปเลยหยุด
เออ
ไปไปไป
เลยไปเลยยาวๆยาวๆ
ไป
โอ้ เออ ปีนล่องแล้วครับ เอาไป แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ